ในช่องนานาเอ็นชาเลน
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาสัมภาษณ์น้องนานากันนะคะ
ใช่
น้องนานาชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
แม่หญิงดักจิกาช่องกัน
ค่ะ ตอนนี้น้องนานาเอ่อกำลังจะไปโรงเรียนยังคะ
นางค่ะ
อ๋อ เพราะว่าตอนนี้มีสถานการณ์โรคอะไรระบาดคะ
ข้อโควิด
โอ้ยโรคโควิดน้องน้องนานากลัวไหมคะ
กว่า
กลัวมัน ตอนนี้พ่อกับแม่นานาบอกให้นานาอยู่แต่ในบ้านหรือว่าออกนอกบ้านได้
อยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้าน ถ้าออกนอกบ้านพ่อจะทำยังไง
แล้วก็ได้
พ่อตีไหมออกนอกบ้าน
ไม่
ไม่ตีเหรอ
มันก็ดี
อ๋อ แล้วน้องนานารู้ไหมว่าโควิดมันน่ากลัวขนาดไหน
ขยะนี้
อืมมีอาการยังไงคนเป็นโควิดมีอาการยังไง
ได้
ไอเหรอ
ได้
หายใจไม่ออกใช่ไหม
ได้
แล้วก็จะตายไหม น้องนานากลัวไหม
กว่า
น้องนานาเวลาไปเซเว่นน้องนานาต้องทำยังไง
ปิดหมู
ปิดจมูก แล้วก็ต้องล้างมือด้วยไหม ถ้าเกิดเป็นโควิดนี่ต้องกักตัวไหม
กัด
น้องนานากลัวไหมลูก
กลัวจังเลย
ตอนนี้น้องนานาอยากไปโรงเรียนหรือยังคะ
นังค่ะ
ไม่อยากไปหรอ
เชื้อโควิด
กลัวโรคโควิดอยู่ ตอนนี้ติดโรคโควิดอยู่
แม้สมุดจบแล้วนะ
อ๋อจบแล้วเหรอลูก ก็ได้เหรอ จบก็จบ บาย
หนึ่งกดไลค์ก็กดแชร์ก็กดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็บ๊ายบายวิ่ง
อุ้ยตายโทรศัพท์พังเลย